โอเคครับกราบสวัสดีครับแฟนเพจห้างทองผลเจริญ แล้วก็ผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวผลงานแหวนเพชรนะครับ เป็นแหวนเพชรแต่งงานก็ได้นะครับ หรือว่าใส่เป็น casual day ทุกวันก็ได้นะครับ ตรงกลางเป็นเพชร ยี่สิบห้า ตังน้ำ เก้าสิบแปด นะครับผม ตัวเรือนเป็นตัวเรือนทองคำขาว เตยฟันหนูนะครับ หรือเตยคู่นะครับถ้าเตยแบบนี้ก็จะมีความทนทานหน่อยนะครับ ใส่ทุกวันก็จะหักยากหรือว่าหลุดยากครับ สามารถใส่ได้ทุกวันนะครับผม ถ้าสั่งแหวนเพชรขึ้นตัวเรือนที่ร้านนะครับ ก็จะมีใบรับประกันให้อย่างที่เคยโชว์ให้ดูในคลิปครั้งที่แล้วนะครับผม โอเค ตัวเรือนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในศัพท์ของฝรั่งเขาจะเรียกว่า Solitaire Engagement Diamond Ring นะครับผม จะประมาณนี้ โอเคครับผลท่านใดสนใจดูผลงานของทางร้านเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นแหวนเพชรหรืองานจิวเวลรี่ต่างๆ หรือว่าจะเป็นกรอบพระเลี่ยมทองฝังเพชรต่างๆนะครับ สามารถเข้าชมที่ Facebook ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม หรือว่าจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลที่จะทำจิวเวลรี่หรือทำกรอบพระนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างที่ลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ